โอเค มา สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินคนเดิมเพิ่มเติมคือกิจกรรมสายฟรีนั่นเองอ่ามา วันนี้นะผมมีกิจกรรมสายฟรีที่หลายๆคนอาจจะรู้แล้ว หรือว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ทีนะผมมา แต่ก่อนไปดูคลิปสายฟรีก็ฝากกันกดไลค์กด sub กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองไป กิจกรรมสายฟรีในวันนี้นะผมก็มีทั้งหมดอ้อหลายอย่างเลย เอ้ย มา เดี๋ยวพี่จะพาไปดูกันนะผม ไม่ว่าจะเป็นชุด หน้ากาก อะไรอีกอะอ่า skin ปืน เออ แบบเช่านะ น่าจะนะ แล้วก็มีกระเป๋าของเนซึโกะหรือว่าทันจิโร่นั่นเอง มา มาผมเปิดมาที่กิจกรรมแรกก็เข้ามาที่หน้าปฏิทิน แล้วก็เลื่อนมานะผมวันนี้รับหน้าไอตัวนี้พี่ไม่รู้จักว่ามันชื่ออะไรพี่ลืมซะแล้ว รับหน้ากากอันนี้นะผมเอออันนี้ก็คือหน้ากากนะผมใส่ได้ทั้งชายและก็หญิงนะผมเออรับมาครับผมหน้าตาก็ประมาณนี้ไอตัวนี้มันน่าจะเป็นช่างตีดาบปะถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะผมมาต่อมาก็จะเป็นกระทะของไอตัวนี้พี่ก็ลืมชื่ออ่ะไอขอโทษจริงๆ
Okay.
<laughs> มันจะเป็นแบบผู้ใช้ปราณนี่แหละเออไม่รู้แต่ว่าไม่รู้ว่าปราณอะไรนะมาต่อมาครับผมกิจกรรมเข้ามาสดๆร้อนๆก็คือไอวอล Demon Slayer นั่นเองอ่าหรือว่าไอวอลดาบพิฆาตอสูรมาหน้าตาก็ประมาณนี้นะผมจัดอยู่ในโหมด limited อะไรก็ว่าได้แล้วก็รับยังไงกติกาก็ง่ายมากนะผมเล่นแบบเข้ามา login เล่นหนึ่งเกมยิงห้าตัวยิงสามตัวแบบนี้เออเดี๋ยวพี่ค่อยมาลงรายละเอียดอีกทีนะผม
Okay.
ซึ่งกิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะผมวันที่สิบหกนั่นเองอ่ามาต่อมาจะเป็นทางด้านของชุดนั่นเองเข้ามาตรงนี้นะผมพี่เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะมีไว้ครอบครองแล้วก็ได้แต่ตัวพี่ก็ยังไม่มีนะผมเอ้ยเพราะว่าได้เล่นบ้างไม่ได้เล่นบ้างอันนี้ต้องขออภัยด้วย <laughs> ใช้สองร้อยดาวนั่นเองในการแลกนะผมนี่ซึ่งดาวหาจากไหนก็นี่นะผมภารกิจรายวันรับกันได้เลยตอนนี้พี่ก็มีแปดสิบเก้าดาวนั่นเองถามว่าน้อยไหมก็น้อยอยู่นะครับผมเพราะว่าใช้สองร้อยถึงจะแลกได้พี่ขาดอีกร้อยกว่าเลยและต่อมาจะเป็นกิจกรรม top up นั่นเอง top up วันนี้เติมครบรับมีดบินของโจรสลัดไปได้เลยนะผมในราคาแค่ หนึ่งสี่เก้า เพชรนั่นเองอ่า
Okay.
แล้วก็ได้ ห้าร้อย อี พี ด้วยนะผม ต่อมาจะเป็น เอ้ย อันนี้ไม่ใช่นะ เออ อันนี้จะเป็น เพกาซัสเหรอ เออ ซองนี้ ซองนี้ถือว่าเป็นซองในตำนานนะผม เอ้ย สามารถเข้ามาจัดส่งกันได้ ซึ่งพลาดไม่ได้เลยก็คือ กิจกรรมตู้สุ่มสกาอัพเวลนั่นเอง ใครสุ่มไปแล้วหมดกี่เพชร อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วย เอามา กิจกรรมสายฟรีถามว่าจบยัง ยังไม่จบนะผม กิจกรรมสายฟรีก็มีกระเป๋า Demon Slayer ด้วยนะผม แล้วก็ไอวอลก็เล่นได้วันเดียวกัน เออ ส่วนน้องๆถามว่าหน้ากากรับได้แค่วันไหนครับพี่ ก็รับได้เป็นจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนั่นเอง อ่า ก็หลังจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมถัดไปครับผม ก็คือกิจกรรมไอวอลนั่นเอง ไอวอลก็จะมาวันที่ สิบหก ตุลานั่นเอง
Okay.
แล้วก็ไอวอลจบปุ๊บ จะเป็นทางด้านของกิจกรรมกระเป๋าทันจิโร่นั่นเอง อ่า ใช่ปะ น่าจะใช่นะ หรือว่ากระเป๋าทั่วไปวะ พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เออ แล้วก็ที่สำคัญคือ มันจะมีหน้ากากของช่างตีดาบ อันนี้คือพี่แน่แน่ใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ช่างตีดาบสีแดงนะผม มีขายอยู่ในนี้นั่นเอง มา ในร้านค้า อยู่ตรงโหมดของหน้ากาก นี่ไง นี่นะผม เออ ซึ่งใครรู้จักชื่อตัวนี้ ก็ลองคอมเมนต์ได้นะผม พี่อยากจะรู้ว่าคนคอมเมนต์รู้จริงหรือเปล่านั่นเอง อ่า มาแล้วหน้ากากก็ในราคาแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า หรือว่า สามร้อย นั่นเอง ต่อมาจะเป็นกระเป๋าของทันจิโร่นะผม ที่มีน้องนิซึโกะอยู่ข้างในนั่นเอง หน้าตา หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้นะผม เอ้ย ก็เป็นยังไงบ้างผมสำหรับกิจกรรมสายฟรีนั่นเอง ถูกใจวัยรุ่นชาว เอฟ เอฟ ไหม อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า I say goodbye สวัสดีครับ